อ่านบ้านเจ้าสิ ไม่ใช่แล้วเจ้าไปอ่านผลงานชิ้นเอกทั้งหกของข้ามาจากไหน ท่านเสวียหลาง กูว่าแล้วไอ้โหลนี่เอง ผลงานชิ้นเอกของท่านอาจารย์ทำให้ศิษย์นอนไม่หลับมาหลายวันหลายคืนแล้ว รู้สึกว่าความรู้ที่เคยร่ำเรียนมาแต่ก่อนเป็นเหมือนขยะ ดังนั้นศิษย์จึงเลียนแบบจือลู่ขอติดตามท่านอาจารย์เพื่อไปเรียนรู้ใหม่ตั้งแต่ต้น ปฏิบัติรับใช้ท่านอาจารย์ทั้งเช้าทั้งเย็น การค้าที่ขาดทุนแบบนั้นข้าไม่เอาด้วยหรอก ตอนนี้ข้ามีเงินแล้ว จะรับศิษย์ห่วยๆไปทำไมให้เปลืองตัว หาเรื่องใส่ตัวชัดๆ ข้าไม่รับศิษย์เจ้ากลับไปซะ ท่านอาจารย์ศิษย์คู่ควรกับท่านขอรับ หา เพราะว่าศิษย์คืออัจฉริยะ อวดดีเกินไปแล้ว ขำตายแหละ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นซากุระงิฮานามิจิงั้นหรือ ตาเยียว ไม่รับ ไม่มีทาง ไม่มีสำนัก ถ้าอย่างนั้นข้าน้อยจะคุกเข่าลงไม่ลุกขึ้นจนกว่าท่านอาจารย์จะยอมรับ ก็แค่ลูกไม้เดิมๆ อยากจะคุกเข่าก็เชิญ เชิญตามสบายเลย ท่านอาจารย์ศิษย์ศรัทธาในตัวท่านมากนะขอรับ แต่ว่าการประจบสอพอไม่ได้ผลอะไรเลย อร่อย อร่อย อร่อยสุดยอดเลย ให้ตายเถอะยังคุกเข่าอยู่อีกเหรอเนี่ย ร้อนไหมกระหายน้ำไหม ข้าได้กินแล้วเป็นน้ำบ๊วย ขอบคุณท่านอาจารย์ หนุ่มแน่นดีๆคนหนึ่งทำไมคิดสั้นถึงอยากจะมาเป็นศิษย์ล่ะ คืออย่างนี้ ทุกวันนี้พวกปัญญาชนในวงการวรรณกรรม เอาแต่ยกย่องของเก่าดูแคลนของใหม่ พูดกันปากต่อปากว่าวรรณกรรมต้องฉินฮั่น บทกวีแบบถังรุ่งเรือง คิดว่าคนรุ่นปัจจุบันแต่งวรรณกรรมร้อยแก้ว แค่ขัดเกลาตัวอักษรให้เป็นคำ ร้อยเรียงคำให้เป็นบท เลียนแบบคนโบราณก็พอแล้ว คำกล่าวของเหล่าปรมาจารย์วงการวรรณกรรมที่กล่าวมากลับได้รับการยกย่องจากผู้คนทั่วหล้า แต่ข้ากลับรู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง หากวรรณกรรมต้องดีที่สุดแค่ยุคฮั่นตะวันตก บทกวีต้องดีที่สุดแค่ยุคถังรุ่งเรือง หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรที่ควรอ่านอีก แล้วคนรุ่นปัจจุบันจะเสียแรงแต่งวรรณกรรมบทกวีไปทำไมให้เหนื่อยเปล่า เอาบทความจากยุคฮั่นถังมาใช้โดยตรงก็สิ้นเปลือง เด็กคนนี้สมองยังไม่ได้เน่าเฟะ พูดจามีเหตุผลอยู่ แต่ความรู้ของข้าน้อยตื้นเขิน เวลาโต้เถียงกับพวกผู้ใหญ่ก็โดนโต้แย้งจนไม่มีอะไรจะเถียง ยิ่งอ่านตำรานักปราชญ์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งสับสนงุนงงมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งเกือบจะหมดหวัง และข้าก็ได้เห็นผลงานชิ้นเอกของท่านอาจารย์ ชั่วพริบตาเดียวท่านก็จุดประกายให้ข้า ในที่สุดข้าก็เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งกระจ่างใจ เหมือนกับน้ำอมฤตลมใจ หนทางที่ข้าแสวงหาอยู่ที่แท้จริงก็อยู่ที่นี่เอง หา ข้าลอกบทกวีถึงขนาดสร้างชื่อเสียงได้เลยงั้นเหรอ เจ้าตีความหมายจากผลงานชิ้นเอกของข้าได้ว่ายังไงบ้าง เยอะแยะมากมาย บทกวีของหลี่และตู้เลื่องลือไปทั่วหล้า ทุกวันนี้ยังรู้สึกว่าไม่สดใหม่อีกต่อไปแล้ว บทกวีนี้เป็นการโต้ตอบแนวคิดที่ยึดติดกับโบราณอย่างแข็งก้าวและบูชาแต่ของเก่าอย่างมีพลัง กลีบดอกไม้ร่วงโรยไม่ใช่สิ่งไร้เยื่อใยแปรเปลี่ยนเป็นดินโคลนฤดูใบไม้ผลิ บำรุงดอกไม้ให้งดงามยิ่งขึ้น ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนรุ่นปัจจุบันควรใช้บทความจากยุคฮั่นถังเป็นปุ๋ย เพื่อสร้างบทความที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น ข้าขอเตือนสวรรค์ในส่วนกระปี้กระเป๋าอีกค่ะ มอบบัณฑิตมากความสามารถโดยไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ เป็นการเตือนสติและความหวังที่มีต่อต้าหมิง ฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์กวาดล้างบรรยากาศแห่งความชั่วร้ายและราชวงศ์ก่อนหน้าให้หมดสิ้น ระวังคำพูดอย่าบังอาจวิพากษ์วิจารณ์บ้านเมือง ได้เลย เพิ่งจะรู้ว่าเมื่อคืนนี้คือความฝันในหอแดง กายอยู่ในหมู่มวลผกาแก้วหมื่นบุปผา นี่แสดงให้เห็นถึงความปรารถนาดีต่อวงการวรรณกรรมและต้าหมิงอย่างชัดเจน เซียน พระโพธิสัตว์ก็ยังไม่อาจบรรลุ เพราะอย่างไร้ประโยชน์คือปัญญาชน เขียนถึงความจริงของผู้แสวงหาธรรมะอย่างพวกเรา สิ่งที่เราใฝ่หาไม่ใช่ชื่อเสียงจอมปลอม แต่เป็นมรรคาแห่งเต๋า พวกเราเรียนรู้หลักการมากมาย แต่ก็ยังไม่รู้อะไรเลย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมจริงๆ ทักษะการตีความของเขานี่เต็มร้อยเลย นกในฤดูใบไม้ผลิแมลงในฤดูใบไม้ร่วง ต่างส่งเสียงร้องออกมาเอง นั่นก็เพื่อบอกให้พวกเราอย่ายึดติดอยู่กับความเก่าของนักปราชญ์ให้กล้าที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา ท่านคือสายฟ้า เธอคือแสงสว่าง ท่านคือตำนานเทพเจ้าเพียงหนึ่งเดียว ข้าขอคารวะท่านแต่ผู้เดียว ท่านคือดาวนำทางของข้า บทพูดช่างข้ามภพข้ามชาติเสียจริง บังเอิญ บังเอิญอีกแล้ว การคำนับสี่ครั้งเป็นพิธีให้ความเคารพสูงสุดในหมู่ประชาชนแล้ว เจ้าพูดได้ดี ท่านอาจารย์ตกลงแล้วงั้นเหรอ ยัง ถ้าอย่างนั้นข้าน้อยจะคุกเข่าต่อไป จนกว่าท่านอาจารย์จะรับนามบัตรของข้าน้อย นามบัตรงั้นเหรอ ทำไมในนามบัตรถึงเขียนว่าหวังโจเฉา เจ้าไม่ได้ชื่อว่าหวังอู่หยางงั้นเหรอ อู่หยางเป็นชื่อรองของข้าน้อย โจเฉาเป็นชื่อจริงของข้า ข้าน้อยใช้ชื่อรองในการดำเนินชีวิตในโลก หวังโจเฉา คุ้นๆแฮะ เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ในหน้าประวัติศาสตร์เหมือนจะมีบันทึกเรื่องราวของเขาอยู่ ลองนึกดูสิ หวังโจเฉาตระกูลหวังแห่งราชวงศ์ชาง เป็นหลานชายของหวังซื่อเจิน สอบได้อันดับ 4 ในการสอบเตี้ยนซื่อระดับ 2 ในปีหลงชิ่งที่ 2 การสอบจักรพรรดิ เขาคือผู้ที่สอบได้อันดับที่ 4 ในการสอบเตี้ยนซื่อระดับ 2 ในปีหลงชิ่งที่ 2